ขนมจีบ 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 ซาลาเปา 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 หมูสับ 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 แล้วก็ข้าวต้มมัด อึ๊บ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณ kru fahfy อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยครอบครัวของฉัน เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ สมาชิกในครอบครัวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณ kru fahfy มีนิทานสนุกๆ มาเล่าให้เด็กๆ ฟังค่ะ นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งรักญาติ เด็กๆ พร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานพร้อมๆ กันเลยค่ะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งรักญาติ เรื่องมนฤดีทองกอย ภาพนุจรีพิเดช กุ๋งกิ๋งเด็กหญิงแก้มยุ้ย ช่างพูดช่างคุยร่าเริงสดใส ตื่นเช้ากระฉับกระเฉง เลือกหยิบชุดเก่งแต่งตัวว่องไว วันนี้กุ๋งกิ๋งมีนัด คุณแม่เตรียมจัดผลไม้ชุดใหญ่ กุ๋งกิ๋งขึ้นรถเร็วรี่ ออกเดินทางทันทีพ่อขับรถไป ถึงบ้านเรือนไม้ร่มรื่น อากาศสดชื่นท้องฟ้าแจ่มใส กุ๋งกิ๋งเหลียวซ้ายแลขวา ปู่จ๋าย่าจ๋าอยู่ไหนอยู่ไหน ก้มกราบคุณปู่คุณย่า แล้วยื่นตะกร้าของฝากมอบให้ หลานรักมาหาทั้งที ปู่ย่ายินดีคุยไปยิ้มไป สวัสดีคุณลุงคุณป้า สวัสดีคุณอา กุ๋งกิ๋งน้อมไหว้ ทุกคนเอ็นดูกุ๋งกิ๋ง น่ารักจริงๆ รู้จักทักทาย คุณป้าสอนหลานปั้นแป้ง กุ๋งกิ๋งยิ้มแฉ่งแหมทำง่ายๆ ช่วยกันทำขนมบัวลอย คุณย่าค่อยๆ ปรุงน้ำกะทิให้ คุณปู่เดินตามมาหา มามะจะพาชมดอกไม้ กุหลาบจำปาจำปี มะลิสารภีหอมดีชื่นใจ ท้ายสวนมีกล้วยกองาม ปู่หันมาถามอยากขี่ม้าไหม คุณปู่ไม่ยอมเฉลย ยืนดูเฉยๆ เดี๋ยวปู่ทำให้ แอ่นแอ่นแอ่นนี่ม้าก้านกล้วย ขี่เล่นได้ด้วย สนุกอย่าบอกใคร ชวนพี่ก้อง ลูกของคุณป้า มาเล่นขี่ม้า สนุกกันใหญ่ พี่อาป้าลุงปู่ย่า ครอบครัวพร้อมหน้า ญาติมิตรชิดใกล้ เที่ยวบ้านคุณปู่แสนสนุก กุ๋งกิ๋งมีความสุขแสนประทับใจ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณ kru fahfy จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัว มีดังนี้ค่ะเด็กๆ คุณปู่ คุณย่า คุณพ่อ คุณพ่อนะคะจะเป็นลูกของคุณปู่คุณย่าค่ะ คุณตา คุณยาย คุณแม่ คุณแม่ของเรานะคะจะเป็นลูกของคุณตาและคุณยายค่ะเด็กๆ คุณลุง คุณลุงนะคะจะเป็นพี่ชายของคุณพ่อคุณแม่ของเราค่ะ คุณป้า คุณป้าจะเป็นพี่สาวของคุณพ่อคุณแม่ของเราค่ะเด็กๆ คุณอาผู้หญิง คุณอาผู้ชาย จะเป็นน้องของคุณพ่อค่ะเด็กๆ คุณน้าผู้ชาย คุณน้าผู้หญิง จะเป็นน้องของคุณแม่ค่ะเด็กๆ ตัวเราคือลูกของคุณพ่อและคุณแม่ค่ะเด็กๆ พี่ชายคือพี่ผู้ชายที่เกิดก่อนเรา น้องชายคือน้องผู้ชายที่เกิดหลังจากเรา พี่สาวคือพี่ผู้หญิงที่เกิดก่อนเรา น้องสาวคือน้องผู้หญิงที่เกิดหลังจากเราค่ะเด็กๆ สรุปนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ ก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวของเราค่ะ เช่น พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาค่ะ แล้วก็ตัวเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ คุณ kru fahfy จะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย